เราชนะล่าสุดกลุ่มนี้ได้เงิน 9,000 บาท รายละเอียดคลิปนี้สำหรับโครงการเราชนะครับ มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งครับ ที่คุณจะได้เงินรวดเดียวเลย 9,000 บาทนะฮะ 9,000 บาทมาจากไหนก็คือ เราชนะเฟส1เนี่ย 7,000 แล้วก็เราชนะเฟส2อีก 2,000 ครับ ซึ่งมีคลิปหนึ่งที่ผมทำเอาไว้ครับ กลุ่มนี้เนี่ยที่ปล่อยไปล่าสุดครับ วันที่ 22 พฤษภาคม 64 กลุ่มนี้จะได้เงิน 7,000 ก็อันนี้คือมาอัปเดตเพิ่มอีกครับ ก็คือจะได้อีก 2,000 ด้วย เป็นเราชนะเฟส2เป็น 9,000 บาทนะฮะ เรามาดูรายละเอียดกันครับว่ากลุ่มนี้ที่ว่าเป็นกลุ่มอะไรครับ เป็นกลุ่มที่ชื่อว่าเราชนะกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน เป็นกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษครับใครที่อยู่กลุ่มนี้ครับและยังไม่เคยได้เงิน 7,000 บาทรอบแรกเลยนะฮะคุณจะได้เงิน 7,000 บาทครับ แล้วไม่พอคุณจะได้อีก 2,000 รวมกันแล้วก็จะเป็น 9,000 บาทครับ ทีนี้ครับ ถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าจัดอยู่ในกลุ่มนี้ไหมครับกลุ่มของคุณนะฮะก็คือเป็นกลุ่มที่เรียกว่าทบทวนสิทธิ์ คุณอยู่ในการทบทวนสิทธิ์ระหว่างวันที่ 6 มีนาถึง 13 พฤษภาคม 64 คุณถ้าเกิดคุณได้ทบทวนสิทธิ์ไปแล้วนะตั้งแต่ 6 มีนาถึง 13 พฤษภาคม 64 ครับ ในช่วงเวลานี้แหละนั่นแหละครับคือคุณคือกลุ่มนี้ แล้วกลุ่มของคุณเนี่ยจะประกาศผลว่าจะได้เงินไหมได้เงิน 7,000 ไหมนะครับ ก็คือวันที่ 21 พฤษภาคม 64 นะฮะแล้วก็จะได้รับถ้าตรวจสอบแล้วว่าได้รับสิทธิ์นะครับ ทุกอย่างคุณผ่านเกณฑ์หมด คุณจะรับเงิน 7,000 บาทในวันที่ 22 พฤษภาคม 64 แล้วนี่ครับทีเด็ดอยู่ตรงนี้ คุณจะได้เพิ่มอีก 2,000 บาทครับ ก็คือวันที่ 21 พฤษภาคม 64 ได้ 1,000 บาท ก็เท่ากับว่าตรงนี้พอคุณตรวจสอบสิทธิ์แล้วใช่ไหมครับ พอได้เงิน 22 ก็เท่ากับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย พอคุณตรวจสอบสิทธิ์แล้วผ่านปุ๊บ จริง ๆ แล้วคุณก็ได้เงินวันที่ 21 1,000 เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณอีกวันหนึ่งก็คือมา 22 พฤษภาคม 64 ก็เป็น 8,000 เลย แล้วก็มาวันที่ 28 พฤษภาคม 64 คุณจะได้ครบ 9,000 บาท ตามที่ผมบอกในหัวข้อคลิปเลยนะครับ นี่แหละครับ ใครที่อยู่กลุ่มนี้นะฮะ เตรียมตัวรับเงินได้เลยนะฮะ ภายใน 28 พฤษภาคม 64 คุณจะได้เงินครบ 9,000 บาทครับ ก็ยังไงก็ใช้ให้อิ่มหนำสำราญมีความสุขนะฮะช่วงนี้ก็ใช้กินใช้ในชีวิตประจำวันก่อนนะครับของฟุ่มเฟือยอะไรก็เบาๆได้นะครับโอเคนะฮะ ถ้าเกิดคุณอยากรู้ข้อมูลตรงไหนบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้สำหรับวันนี้คลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ผมพร้อมจะทำคลิปให้อย่างแน่นอนและตลอดเวลาครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ